สวัสดีครับผมวันนี้มีรถไถ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนปี ห้าสาม นะครับผม เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับผม ตัวนี้ประกอบไปด้วยตัวชุดดันหน้าผานหลัง สวยๆครับตาช้างครับผม เจ้าของขายเองนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพเดิมๆนะครับผม สนใจแวะเข้ามาชมได้เลยนะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด เก้า นะครับผม อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม สนใจก็แวะเข้ามาชมมาลองขับได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ